ผลของอำนาจไม่มาในรูปของเสียงดัง มันมาอย่างเงียบงันและตรงเป้า สิ่งที่เคยถูกใช้ เริ่มย้อนกลับมาในรูปของแรงต้าน ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อทวงสมดุล ผู้ที่เคยอยู่เหนือ เริ่มต้องยืนอยู่ใต้ผลของการกระทำ โดยไม่มีตำแหน่ง ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีใครรับแทน เขาจะพยายามอธิบายทุกอย่าง ยกเว้นความจริงข้อเดียว ว่าอำนาจที่เคยใช้ ไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอเวลา กลับมาในฐานะผล และเมื่อถึงขณะนั้น ไม่มีใครถูกลงโทษ มีเพียงสิ่งที่ต้องถูกชำระ เพราะผลของอำนาจไม่เคยลืมเจ้าของการกระทำ ตอนต่อไปคือขณะที่มนุษย์เริ่มหาทางรอดจากสิ่งที่ตนเองก่อ และไม่มีประตูนั้น